ตอนนี้ท่านทนายสิทธาหรือทนายตั้มเบี้ยบังเกิดก็มายื่น เรื่องกับคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะครับเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่จะพิจารณาโทษทางวินัยข้าราชการตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องนะครับ ส่วนกระบวนการคณะกรรมการที่ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านแต่งตั้งท่านก็ดำเนินการของท่านไป คณะกรรมการชุดผมนี่ก็ดำเนินการในขั้นตอนที่จะลงโทษทางวินัยเป็นหลักนะครับไม่ว่าจะชั้นยศไหน ตั้งแต่สิบตำรวจตรีถึงพลตำรวจเอกนะครับแล้วก็จะให้ความเป็นธรรม ขอให้ พวกเราเชื่อถือว่าคณะกรรมการชุดนี้ไม่มีใครมาวิ่งได้นะดูหน้าแต่ละคนแล้วมาแต่ละคนแล้วเนี่ยได้รับการคัดเลือกเข้ามาผมเองที่เป็นตำรวจเนี่ย ไม่ใช่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่งตั้งผมเข้ามาผมมาจากการเลือกตั้งกันนะครับให้ข้าราชการตำรวจทั่วประเทศเลือกเข้ามานะครับก็คะแนนได้เรียงกันมานี่คะแนนมากกว่าผมก็เราก็มาพิจารณาให้ท่านเป็นประธานแล้วก็ท่านอำนวย ผม ที่หลังเขาแต่ก็มาเป็นกรรมการกับเขาด้วยคนหนึ่งนะครับส่วนท่านสมศรีเนี่ย เป็นกรรมการสิทธิมนุษยชน และ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาคัดเลือกมาเพียงคนเดียวนะครับ และนี่สภาทนายความเนี่ยส่งมือขวามาเลยคือเลขาสภาทนายความ อีกสองคนเนี่ย <coughs> มาจาก องค์กรชุมชนระดับชาติคือระดับตำบลเลือกมาระดับอำเภอระดับจังหวัดมาระดับชาติและคัดมาอีกสองคน ซึ่ง <coughs> ทุกท่านเนี่ยไม่มีใครยอมใคร แล้วพวกเราเนี่ย <coughs> ไม่ใช่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะ ประชุมเนี่ยความเห็นเป็นอิสระนะครับ ถกเถียงกันไม่ยอมกัน แล้วจะ final จริงๆนะ ถ้าจะพิจารณาลงโทษใครเราจะโหวตลับ นะครับกรรมการรวมทั้งหมด8ท่านเนี่ยโหวตลับนะครับว่าจะลงโทษชั้นไหนอะไรอย่างไรมันต้องดูพยานหลักฐานก่อนนะอย่าไปเชื่อในสิ่งที่เห็น นะครับต้องดูพยานหลักฐานพยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงใคร ไปถึงคนนั้นหมดเลยครับไปถึงคนนั้นหมดนะครับแล้วก็ทุกคนก็มีสิทธิ์มายื่นตรงนี้นะครับไม่ใช่ ว่าจะเป็นท่านทนายตั้มคนเดียวนะครับเราให้ความเป็นธรรมเสมอภาคกันแล้วผมเองสำหรับตัวผมเองส่วนตัวผมทำใจเป็นกลางๆครับ ใครผิดก็ว่าไปตามผิดใครถูกก็ว่าไปตามถูกไม่ช่วยใครเด็ดขาดนะครับ
ส่วนกรณีบิ๊กโจ๊กอะครับตอนนี้ถูกดำเนินคดีไปแล้วครับเราจะมีการเอามาพิจารณาร่วมด้วยไหมครับ
ครับ พยานหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงใครเนี่ยมันก็ต้องดำเนินการหมดแหละครับนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีคนมาร้องไม่มีคนมาร้องที่จริง ถ้าท่านทนายสิทธาไม่มายื่นร้อง กรรมการทราบเองก็เอาเข้าพิจารณาได้เลยนะครับรู้ว่าตำรวจคนไหนทำผิดทำไม่ดีทั่วประเทศเนี่ย <coughs> กรรมการทราบ กรรมการทราบเองกรรมการสามารถนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาแต่ว่ามีกรรมการท่านหนึ่งแนะนำว่า เรื่องตำรวจมีเป็นร้อยเป็นพันทำไมเลือกเอาเรื่องนี้มาทำไมไม่ดำเนินการเรื่องนั้น เราก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น เราจะดำเนินการเรื่องที่มีคนมาร้องก่อนเพราะถือว่าเขาเป็นเจ้าบ้าน ที่มีส่วนได้เสียและรับรู้รับทราบความไม่ดี มัน ทำให้สังคมเดือดร้อนเราจะพิจารณาเรื่องนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าจะไปทำเรื่องตำรวจทั้งหมดเท่าที่เรารับรู้รับทราบเนี่ย มีเป็นอำนาจ เป็นหน้าที่และอำนาจของเราที่จะทำได้อยู่แล้ว แต่มันก็ต้อง มันเยอะไงเรื่องมันเยอะไงเรื่องตำรวจมันเยอะไงนะครับเยอะ อันนี้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มี ต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติในภาพกว้างด้วยนะครับ กรรมการเลยช่วงพักเบรกพอดีผมก็เชิญว่ามากันทั้งหมดเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเรียกทั้งสองบิ๊กตำรวจเข้ามาสอบสวนก็มีโอกาสท่านหนักใจไหมครับ
ถึงใคร เรียกหมดแล้วครับถึงใครเรียกหมดแล้วครับถึงใครลงโทษหมดแล้วครับพยานหลักฐานถึงใครลงโทษหมดแล้วครับ เพราะกรรมการชุดนี้เนี่ยอิสระ ไม่ได้ขึ้นกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ได้ขึ้นกับท่านนายกไม่ได้ขึ้นกับทางหน่วยงานไหนเลย ของเราอิสระเราพิจารณาลงโทษไป เช่นหนักสุดคือพิจารณาแล้วควรไล่ออกเราก็เสนอ ถ้าระดับ ผู้บัญชาการก็ต้องเสนอนายกนะครับ ถ้าระดับต่ำกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เสนอ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินการนะครับมันมีขั้นตอนเป็นกรรมการชุดเดียวครับที่กฎหมายให้อำนาจเขาไว้ให้ลงโทษทางวินัย
แสดงว่าไม่หนักใจในการที่ต้องมาสอบผบ.
ถึง โอ้ยไม่เคยหนักใจเลย ไม่เคยหนักใจเลยนะครับไม่เคยหนักใจเลยนะครับมาเนี่ยว่าไปตามพยานหลักฐานถึงใครก็ ใครทำผิด เข้าไว้ก็ต้องรับผลไป
ถามข้อกฎหมายท่านนิดนึงได้ไหมครับกรณีบิ๊กโจ๊กหรือบิ๊กต่อถ้าสมมติพิสูจน์ความจริงในชั้นศาลได้ว่าไม่ผิดมีอำนาจกลับเข้ามารับตำแหน่งแล้วก็มีโอกาสเป็นแคนดิเดตผบ.ตร.ได้ไหมครับในอนาคต
นะ ไม่รู้ อันนั้นถ้าเรื่องแต่งตั้งต้องไปถามอีกชุดหนึ่ง ชุดกลตลไอ้ชุดกตลที่ท่านเอกท่านวินัย ท่านมนูเมฆหมอกท่านฉัตรชัยพรหมเลิศหนูต้องถามให้ถูกแต่ถ้าจะถามเรื่องลงโทษก็มาถามชุดผม นะครับ
สุดยอดแหนมยุคนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับชุดละเพียง150 บาทติดอันดับหนึ่งยอดส่งไปรษณีย์ของจังหวัดน่านมาอย่างต่อเนื่องนะครับขึ้นเป็นสินค้าชุมชนอันดับหนึ่งของยุคนไปเป็นที่เรียบร้อย รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับถูกอกถูกใจทุกท่านอย่างแน่นอนเป็นแหนมหมูจิ้นส้มนะครับคุณผู้ชมครับมีพริกขี้หนูสวนชิ้นละ2เม็ดนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่10ชิ้นด้วยกันใน1แพ็ค150 บาทใช้หมูสดๆหนังหมูสดใหม่ไม่ใส่สารใดๆทั้งสิ้นสดสะอาดอร่อยมีคุณภาพขายต่อเนื่องมายาวนาน 3-4 ปีแล้วนะครับแล้วก็ครองสถิติสินค้าของยุคนอันดับหนึ่งมายาวนานอย่างต่อเนื่องนะครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวสนับสนุนยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสนับสนุนสินค้าชุมชนนะครับสามารถกดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือจะเข้าไปสั่งซื้อใน inbox กล่องข้อความของทางเพจก็ได้นะครับคุณผู้ชมดูฮะโอ้โหเนื้อหมูหนังหมูเนี่ยนะครับสีสัน สดใสไม่ผสมสีไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นนะครับชุดละแค่เพียง150 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับได้สนับสนุนยุคนได้สนับสนุนชุมชนสินค้าของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซอฟต์พาวเวอร์รายได้สนับสนุนทีมข่าวนะครับเป็นสื่อปากเสียงของชาวบ้านต่อไปซึ่งผมย้ำมาโดยตลอดนะครับว่าผมไม่รับเงินบริจาคนะครับเพราะผมเกรงใจผมมีหลักการคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมทำงานหาเงินใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้วนะครับแค่มาดูผมเนี่ยก็สุดยอดขอบพระคุณอย่างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะยืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองกับทีมงานนะเราก็มีเกียรติและก็ศักดิ์ศรีเพียงพอนะครับที่จะ ขายสินค้า ขายสินค้าเพราะว่าเราปากแบบนี้นะครับตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้เนี่ย โฆษณาเข้าเนี่ยยากมากนะครับหรือเข้าเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าจะเอาหรือไม่เอาเพราะมันต้องตรงกับจิตวิญญาณแล้วก็อุดมการณ์ด้วยนะครับเพราะนั้นแหนมยุคนผมกล้าการันตีเลยนะครับมันจะอร่อยมันจะเป็นสินค้าซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตของอำเภอปัวจังหวัดน่านอย่างแน่นอนนะครับที่เราก็วางแผนเอาไว้เหมือนกันนะครับว่าจะทำให้มันเป็นสินค้าขึ้นชื่อของระดับประเทศเลยนะครับนะเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราอะคุณผู้ชมครับแหนมอะครับแหนมอะครับแหนมเนี่ยภูมิปัญญาบรรพบุรุษเลยนะครับคุณผู้ชมครับอร่อยมากสดใหม่เสมอนะครับทำจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งเข้ามาบางครั้งอาจจะต้องรอคิวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะชุดละแค่เพียง150 บาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ทันทีครับ